สวัสดีครับพี่น้องครับ ไก่ฮอนแล้วครับบ้านเพ็กตำบลรังแร้ง อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัด ศรีสะเกษ มาโซนทางฟังเนี่ยอ๋อเขายังบ่ทันได้เล่นหลายเด้อุทุมพรก็ได้
บ้านนี้ก็พอได้เคยมาเหมือนกันเนี่ย
บ่บ่
ว่าโซนบ้านเอง
บ่ฟังอุทุมพรถ้าเขาแบ่งเป็นสี่ฟังน่ะฟังนี่เขามาเล่นแค่เที่ยวเดียวมองเลยนี่ไปละน้อยนึงประมาณเจ็ดหกเจ็ดโล ส่วนหลายเขาเน้นไปฟังทั้งพูดเนี่ยทั้งบ้านอย่างบ้าน บ้านบ้านทานหรือบ้านอย่างวะ ที่อันเพิ่นอันนั้นนะที่อยู่ใกล้หนองน้ำที่เจ้าเอาก้อนหินไปฟาดหัวเพิ่นนะแม่บ้านอย่างวะอบตอย่างวะ
เออ
เดี๋ยวบ้านโนนจาน
เออบ้าน
ตำบลโนนจาน
ฟาดหัวก็ตายอ่ะ
เออบ้านจานบ้านจาน
โอ้
บ้านจาน
เอาเอาก็จีนมาจะว่าตายแล้ว
โซนเขาเล่นแต่โซนพุ่นอะไร
ฟังนี่ค่อยมาบ้านไหวบ้านพริก
เนี่ยแต่บ้านพริกอ่ะ แต่ถนนเส้นเนี่ยเขาเล่นดู
โอ้
เล่นดู
นาโคก
แต่ผ่านไปบางอื่น
ค่อยเล่น
แต่บ่ค่อยได้เล่นโซนบ่ได้เล่นโซนนี่
นาโคกนาโคก
มันแรงแท้เนาะมันมีฝนไม่ให้ตกวะ
เรียก
อู้แรงบ่แรงบ่เฮาคักอยู่เด้
แรง แรง
พันท่วมคือท่วมหลายก็ว่าเฮาตอนนี้
อืม
อันนี้พอดี
ห่วยวะ ห่วยวะ
อันนี้พอดีเลยเนี่ย
นี่นะ
พักผ่อนละ
น้ำมาทั้งใดเลยเนี่ย
ออกจากสีแล้ววะนั่นน่ะออกสีออก
ออกจากสีแล้วตะพื้นออกตะพื้นตะพื้นแล้วบัดเนี่ย
มาแล้วเนาะ มันท่วมท่วมท่วมจนเข้าตายแล้วเนี่ย
เนี่ยก็ได้เขาคือบ้านเขาเลย
แน่แน่ มันต่อแฟงเลย
เอาเสร็จนี่ก็จะว่าที่รอดเด้อเนี่ยผมเหลียวเบิ่งหากันน้ำอยู่เด้อ
บ่มีเสาไฟบ่มีห้อยกันน้ำเลย อ่า ถอย วันเขาแล้ว นั่งอยู่ โอ้รถจอดธรรมดา
เอาไปจอดได้ไหมไอ้ยิบเอาบ่
เดี๋ยวพี่นาพี่นา
แล้วคนจออยู่
บอกกูที่จอยสิ ฝากไว้หลายสิ
เออ ไอ้บที่จออยู่จะไม่ต้องจอหรอก
เออฝากไว้หลายแล้ว
อ่า
ฝากฝากไปหลายเลย
ฝากไว้หลายแล้ว
ก็เป็นตูเป็นตาถึงแล้ว
เจ้าก็จอปั๊บมันก็เข็ดแล้วว่าเจ้าก็ชิงจอก็
เป็นลัดหน้าเห็นป่ะ
นั่นน่ะ จออยู่แพ้มันว่าสิแล้ว
เออ
โอ้หนังไหม
ติดตรงกันแล้ว โมเดิร์นอะนี่ไปไหนโมเดิร์นตรงนี้
นี่ตรงเสียเนาะ
งามใช่ปะ เออ เป็นยักษ์สามยักษ์อะ
โอ้ เรื่องงามๆมาเสียเพิ่นก็มาจัดงานนะ ไปจัดแต่น้ำทงให้ทงนา
ไปยังไงล่ะบ่นะ
เนี่ยไปนี่เลี้ยวซ้ายไปนี่ก็ออกไปอุทุมพร ไปร้านในนั่นมองปั๊มพีทีเขาน่ะ
หลังแรง
ไปร้านของเขาน่ะ
หมดแล้วเด้อ
โอ้ ต้องออกไปซื้ออีกว่าเนี่ยนะ <laughs> อาวุธเบิดปะ ออกไปละ นี่ หาผู้สาวรักทาง
โอ้
พวกเจ้ายังไม่ไปจากศรีสะเกษอีกทีเหรอ <laughs> ซื้อของหลายจนพระเนี่ยเซ็นแล้วนั่นน่ะ อ๋อสมพร นางเจียวไปเอามือมือเจ้ากันมาเรียนหนีรอดอีกก็เนี่ย แสดงว่าบ้านเนี่ยเนี่ยร้านค้าที่เขาซื้ออยู่ไปทั้งเนี่ยน้อยเดียว สามโล
มาตั้งนาน อยู่น้ำแผนน้ำนะ
นี่อย่างวะเนี่ยหญ้าเนี่ยวะเนี่ย
ไหนอะ
ง่ายวัด
ไม่บอกหญ้านะ
ได้หวยอ่ะ หวยน้ำแห้งเด้อ
หวย ไม่น่า หวยแห้ง
ห้วยแห้งห้วยแห้ง เห็นห้อยรถใหญ่วะ
ตายเลย
เดี๋ยวนี้เห็นน้อยเลย
วัดบ้านสับ
แม่นบอกจะกิ้งไม่หักกันมักแม่นเลยด้วย
เครียดด้วยล่ะ
ลังเล บอดบ้านโค
ถ้าเขาไปยังนี่ได้ล่ะ
ตั้งในวัดที่ไหนนะ
สายไฟที่ต่ำแต่ว่า
เขาคือว่า คือว่า ไม่ได้ตั้งอยู่วัดวะ
อืม แอบมาฟังพี่นี่เด้อ
เมียนบอก โอ้เขาป้องผิด กับว่างานวัดเนาะสู ตรงเขาวัดอยู่แล้วอันนี้นะวัดอยู่ติดถนนนั่นเนี่ย
อืม
นี่
เอามีหมอลำซิ่งวะ
หมอลำคอนเสิร์ตตัวน่ะ
นี่ยังเว้นนึง
เล่นไปยังเหรอยังเลยเนาะ
บ่
แม่นเล่นกลางเวทีแล้ว
เนี่ยมีรถทหาร รถทหารจอดอยู่นะ
เอา เอาให้แม่ลูกคู่นั้นไปได้แล้ว
พี่เลี้ยวไปแล้วมั้ง
เรื่องนี้วะ
เดี๋ยวเบิ้ง
พี่บ่เลี้ยวหักศอกนี่หรือ
แม่นป่ะ
ตรงนั้นไหม
เดี๋ยวเบิ้งเนาะ
มันไม่ได้เห็นนั่นแล้วล่ะ มันพูดบอกว่า เปลี่ยนด่าไว้ไว้พุ่นแม่นบ่ นี่บ่เห็น
เดี๋ยวเบิ้งไปไหนพุ่นเนาะ
เออ อยู่โรงเรียนก็บ่เห็น เพราะว่าตั้งในโรงเรียนก็บ่เห็นรถบัสรถอย่างเด้อล่ะ
นี่เดี๋ยววะ เที่ยวเอากูเลยเที่ยว
บ่เห็นนะ เดี๋ยว
โอ้ยวัดนี่มั้งอย่า
เนี่ยถงอะอยู่ข้างหน้าผมแม่
วัดบ้านพี่ อ้าว
ปากหมุดผิดหรือ
แล้วหมุดเมื่อกี้มั้งเดี๋ยววะ เป็นปะ
เออ
นี่แม่นี่แม่ วัดเนี่ย
นั่นน่ะถงอ่ะ
บ้านน้อยเลยนะ
วัดบ่น้อยเหลียวใหญ่อยู่แล้ว
อ๋อผ่านมาบ้านใหญ่ถึงแล้ว
น่ะถงอ่ะถงเข้าไป
อันนี้น่ะน่ะแม่ลูกอ่ะ
โอนเนี่ย
บ้านเพ็ก บ้านพ่อ
เนี่ยบ้านเพชร
ที่บ้านพ่อ
เนี่ยนี่ผู้สาว
เนี่ยเขาทางนาเนี่ย เนี่ย ซอยทางนานี่ นี่
เอ้าไม่อย่างนี้นะผัก
นะ
แกงตกใจ
เฮ้ย
ในไทยเบิ่งดูไอ้พี่น้องเบิ่งดูอหย่างอยู่อหย่างอยู่ในปาก
อีหยังอยู่หน้าผากอะดิ
เป็นตาตกใจ
อีหยังอยู่หน้าผากเลยครับ
เพื่อนไปจำอย่างมาเพื่อนไปเห็นอย่างมาหัวกันลั่น ตั้งแต่มือนั้นจนทอดมือนี่เมียไม่รับโทรศัพท์เลย
เออ
เมียมู
เดี๋ยวมึงปิดวงไปหาอยู่
โอ้จะไปต่อ
ไปอ่ะ
มามามา ไปไปละ
เออสภาพไปไปปานนั้นไม่ซื้อเดี๋ยวนั่งนอนกินอยู่
เอาซื้อเบียร์กันเป็น
เอา
ใต้
อย่างเนาะ
ถอยด่าเขาเอาดีวะ
เวที อืมหาป้องเขาแล้ว
รถไฟเลย
ไปทางนี้ก็ติดไปว่าได้
เอากี่ดากัน
เนี่ยมันติดมันติด
อืม
ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ แต่คือเขาบ่ได้
ไปไหน คนข้างนอกไปนะ
ฮะ ครับ โอ้ฮอดงานไปแล้วครับ กำลังหาทางลง เป็นไงแม่ลงพูดเดียว
บ่ฮู้ว่าเห็นจอดอยู่หั่นบ่ได้ไปกันเลยย่างไปเบิ่งดูลูก
อ๋อ สงสัยลงทุ่งนาครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับฮอดกันเบิดแล้วครับผม ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ